พ่อใหญ่ประหลัดฝนตกปานนี้อั่นจะมีมื้อหยุดอยู่บ่
บ่มีอะครับ เนาะ เอ่อสามร้อยหกสิบห้าวันนะฮะมาตลอดเลย
ฝน อาจจะเอาเวลาได้พักผ่อน
ไข้ไปป่วยฮะ
เป็นแต่ไข้แต่ป่วย
ใช่
เพื่อสุขภาพ
เออถ้าว่าเออถ้าบ่มานะฮะเศรษฐกิจแบบนี้นะถ้าบ่มามันก็บ่พอใส่ใจ
เอาเอาเอาดีๆเด้เจ้าบ่ได้กู้ออมทรัพย์เงินเดือนจะเหลือเต็มๆเด้เจ้าอย่าเวอร์วัง
เกษียณมานี่นะภาระนี่ยังรับอยู่คือเก่า
ภาระหยังแน่เอาเอา
อ่าลูกก็รับคือเก่าหลานก็รับเนาะคนอยู่นั่นนี่ก็รับกินคือเก่า
เออ
บ้านนี้เวลาเกษียณมาเนาะมันก็มันได้รับบำนาญมันก็บ่เต็มเนาะ
เออ
ถ้าเฮาบ่หาเสริมเนี่ยมันก็บ่พอใส่ใจในครอบครัวน้ำมันก็แพงค่าไฟก็แพง
เออ
เออสารพัดแพงเบิด
เจ้าสิหยุดตอนใดบัดนี้ เจ้าสิหยุด
เบิดเออ
ชีวิตเจ้าสิหยุดตอนใด ตอนใด
คนละเขาโล่งคนละ
ว่าว่าแต่ละตนพ่อใหญ่ประหลัดกูแต่นอ
เนาะ